ทดสอบ พี สามหกห้า ปึ๊บมองเห็นไหมเนี่ย ชัดที่พื้นใช่ไหม ลองยิงเป้าตัว ใหญ่เท่าคน ที่ระยะแปดสิบ แปดสิบเก้าสิบเกือบร้อยเมตรตัวนี้ ดูว่าลำกล้องสั้นๆมันจะ มีความเสถียรไหม เชื่อถือได้ไหม ลำกล้องมันเนี่ย ถ้าวัดจากตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งนิ้วชี้พอดีเลย แต่ลำกล้องที่มีเกลียวจริงๆเริ่มจากตรงนี้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันโอ้ เท่าสองข้อนิ้วเองดูว่ามันจะ เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมซูม โอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย ซูมก่อน อ่า เออ อืมน่าจะพอเห็นนะ เอ๊ะ โฟกัสนิดนึง โอเค นัดแรกยิงนำก่อนเลยยิงนำ เล็งจี้เออ สูงชัดเป้าเบลอเดินไกลนุ่มนวลเล็งจี้ตรงกลางเป้า โดนออกซ้ายนิดหน่อย นัดนี้เล็งขวานิดนิดสูงหน่อยหน่อย ขวาไป ขวานิดเดียว โดน ยิงนำยิงตามแล้วก็แก้ไป ใช้กระสุนสามนัดเพราะเราไม่รู้จุดตก ต่อไปที่อยากจะลอง โนน <laughs> ลังหนึ่ง จะโดนไหม ร้อยห้าสิบ กล้อง กล้องสุดระยะไปแล้ว ร้อยห้าสิบอยู่ตรงไหน ร้อยห้าสิบก็คือ โอ้ยแดงๆอยู่นู่นน่ะ โน่นเลย ลิบอยู่นู่น อันโน้นนี่ต้องโอ้น่าจะต้องเผื่อเยอะเลยอ่ะ อึ๊บโทษทีโทษที อ่า อืม ลองดู <coughs> จะเบ้อเบ้อหน่อย กล้องเหรอคนยิงนี่แหละ เล่นเองตบเองเลยกู หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้องเล็งสูง แล้วก็ออกขวานิดหน่อย หวังว่าจะได้ยินเสียง พร้อม โอ้เล็กแท้วะ ยกสูงไว้ลำกล้องมันสั้น เฮ้ย โดนเว้ย โอ้ ที่จริงต้องเลิกเลยแล้วเนี่ย ยกสูงเผื่อขวานิดหน่อย เม้งเลยใช้ได้ใช้ได้ไม่รู้กล้องได้ยินป่ะ อีกทีหนึ่งเด้ ว้า ใช้ได้เว้ย ยกสูงเผื่อขวานิดหน่อย สุดชัดเป้าเบอร์โอ้โหเว้ย ตกข้างหน้าเว้ย พอ ว่าโดนด้วยว่าโดนอยู่โดนอยู่ ปลอดภัย ได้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  โอกาสโดนมีอยู่แต่ว่า จะยากกว่าปืนลำกล้องยาวหน่อย โอ้ เยี่ยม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  ปัดศูนย์มัน สั้นอ่ะมองมันมองยาก แล้วพอเรายกทาบอ่ะโอ้โหดู มันทำให้ไม่เหลือเป้าเลยอ่ะ เนี่ยนี่มองจากภาพที่เห็นเนี่ย มาเดโตกว่าเป้านี่อีกอ่ะ แล้วก็ศูนย์มันสั้นด้วยมันก็เลยทำให้เราเล็งยาก เอาโอเค ปืนเล็กๆแค่นี้ก็พอได้ละ